เอมอนตอน บ้านสุขสำราญผ่านทุกข์
bye bye เจอกันนะพรุ่งนี้
ชิซุกะจ้า
เจอกันนะจ๊ะ
ฮะเอ๊ะ
<laughs> นี่วันนี้แวะไปเล่นที่บ้านฉันสิฉันซื้อการ์ตูนสนุกสนุกมาด้วยนะ
เฮ้
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ชิซุกะจังจะมาเล่นที่บ้านของฉันน่ะ
อ้าวงั้นเหรอ
ขอโทษนะจ๊ะ
ถ้างั้น
เอาล่ะในเมื่อเข้าใจแล้วก็ไปก่อนนะโนบิตะ
เดี๋ยวสิ
จริงสิชิซุกะฉันซื้อวิดีโอที่เธออยากดูมาแล้วล่ะ
จริงเหรอ
ชิซุกะเขาเป็นอะไรของเขานะ ทำไมสนใจบ้านซเนโอะมากกว่าการ์ตูนสนุกสนุกแบบนี้
มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อะนะ
รู้จริงสิรู้แล้วเป็นเพราะว่าฉันไม่มีความเท่เอาเลยสักนิดหนึ่งเสียมารยาท
อ๋อฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
รู้ละเพราะฉันหัวไม่ดีเขาก็เลยไม่ยอมมาใช่ไหมใช้คำพูดใจร้ายแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
เอาฉันก็ยังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยสักคำหนึ่งเอ้ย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 
รู้แล้วล่ะเพราะฉันมันงี่เง่าขี้ขลาดแล้วก็ขี้เกียจด้วยอ่ะ
โอ้ยเจ็บคอปล่อยดิโอ้ยปล่อยได้แล้วโอ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย ก็บอกไปแล้วไงแล้วว่าฉันไม่ได้พูด
แล้วทำไมชิซุกะถึง
คงเป็นเพราะว่าที่บ้านของไซเดโอนะมีอะไรน่าสนุกหลายอย่างอะที่ อย่างเช่นเครื่องเกมรุ่นใหม่ล่าสุดของเล่นใหม่ๆแล้วก็วิดีโอใหม่ๆด้วยอ่ะเนี่ยนึกดูสิขนาดขนมก็ยังเป็นของฝรั่งเศสเลย
เฮ้ยงั้นก็ทำให้บ้านเราน่าสนุกบ้างสิฉันอยากให้ชิซุกะชมว่าบ้านเราสนุกบ้างอ่ะ
จะ รู้แล้วล่ะนะ อ่ะลองใช้ไอ้นี่ดูกันแล้วกันนะ เครื่องเปลี่ยนบรรยากาศในบ้าน วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยเพียงแค่เสียบปลั๊กแบบนี้ แล้วก็เอาเพลทวางลงไปตัวที่จะทำให้บ้านสนุกก็คือเพลทพวกนี้ละ อ่ะเอ้ย นี่วางเลย
ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยนี่นะ
นานานาลองทำตัวเป็นแขกเปิดประตูแล้วเดินเข้าไปในบ้านก่อนดิ
อ๋อเข้าใจละ จะเข้าไปนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ยสุดยอด
เป็นไงเป็นไงบรรยากาศสนุกดีใช่ไหม นั่น รองเท้าแตะมาต้อนรับแล้วใส่เลยใส่
เดี๋ยวสิ
นั่นเลยเห็นไหม ลาลาลาเลย
มันยังไงกันล่ะเนี่ย
อ๋อนายก็ต้องสนุกไปพร้อมกับจังหวะของรองเท้าแตะอะดิ
อ๋อเหรอ แบบนี้เหรอ
นั่นเห็นไหมตับตาตับตับ
โอ้โห มีเสียงออกมาด้วยอ่ะ
บันไดเสียงดนตรีไงเล่าลองเดินขึ้นไปดิ โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยแบบนี้ก็สนุกดีแฮะ สนุกมากๆเลย ดีละ
เข้ามาเลยโนบิตะ
เอ๊ะในห้องนี้ก็ดู
เอานะนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่ง เฮ้ย
เป็นไง
โอ้
นี่เห็นไหมเห็นไหมสุดยอดเลยเห็นไหมยอดเลยฮ่าฮ่า
ยสุดยอดไปเล ย
ชอบไหมชอบไหม
ห้องนี้เป็นม้าหมุนนี่เองอะ
ฮ่าดีไหม ฮ่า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 
<laughs> ยาฮ
ยู
ู
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยสนุกจริงๆเลย
เชิญดื่มน้ำผลไม้ครับผม
ขอบคุณมากครับ อันนี้มันยังไงกันนะ
เป็นน้ำผลไม้ที่ดื่มได้แม้จะวางไว้บนพื้นนะ
แม้จะวางไว้บนพื้นเหรอ
เอออ่ะเออเออ อ่า เออ
เฮ้ย
อร่อยอร่อยอร่อย
ฉันลองมั่งดิ
อ่า
<laughs> สนุกดีจังเลย
ฮ่า
แล้วคราวนี้อะไรอ่ะ
เวลาที่แขกพูดคุยกันนะบ้านก็จะบรรเลงเพลงให้เข้ากับบรรยากาศยังไงเล่า
อ๋อ
เวลาคุยเรื่องสนุกสนุกก็จะเล่นเพลงสนุกสนุกแบบนี้เลย เวลาคุยเรื่องเศร้ามันก็จะเป็นเพลงเศร้าสร้างกำลังใจ เวลาคุยเรื่องดีๆหรือว่าเรื่องตลกนะมันก็จะเล่นเสียงปรบมือชมเชยให้ด้วยล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะงั้นขออีกรอบนะ ชิซุกะไปเล่นที่บ้านเซเนโอะซะแล้ว เฮ้ยเพราะฉะนั้นฉันจะใช้เครื่องเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านทำให้ชิซุกะสนุกให้ได้เลยครับ เฮ้ยดีจังชักขึ้นมาแล้วล่ะ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะ
จะนำทางให้นะคะ
<laughs> ยูฮู
ถึงที่หมายแล้วค่ะ เดินระวังด้วยนะคะ
ขอบใจนะ
ยินดีต้อนรับครับ
ว้าว
ขอบพระคุณที่ใช้บริการทางเราอยู่เสมอนะครับ
นี่คือห้องน้ำบ้านเราเหรอเนี่ย โอ้โห
เอาละครับ เล็งให้ตรงเป้าเลยนะครับ เกมสตาร์ท
ดีละ เป็นไงบ้างอะ
ตรงเป้าเพลง
อ๋อ
ยินดีด้วยนะครับ
<laughs> โอ้เป็นบ้านที่สนุกดีจริงๆ
ข้อยังชั่วนะที่นายชอบอ่ะเข้าใจวิธีใช้แล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวฉันเอาขนมปังเมลอนที่โดเรมี่เขาฝากซื้อไปส่งก่อนนะนายเล่นกับชิซุกะให้สนุกแล้วกันนะ
โอเคเลย ฝากสวัสดีโดเรมี่ด้วยนะ ทีนี้ก็ ต่อไปจะเอาอันไหนดีนะ ลองอันนี้ดูดีกว่า เอาละติดตั้งเรียบร้อย
อ้าวโนบิตะมีอะไรเหรอ
ฉันไม่ได้เรียกโนบิตะมาซะหน่อยนะ
ฉันเองก็ไม่ได้จะมาเล่นด้วยหรอกจะมาชวนต่างหากเล่า
อ๋อ
ตอนนี้บ้านฉันนะสนุกมากๆเลยเรามาเที่ยวหน่อยมา
เฮ้
คิดซะว่าถูกหลอกก็ได้นะมาเถอะนะ
ไปด้วยกันนะจ๊ะ
ทางฉันขอผ่านดีกว่าที่โนบิตะบอกว่าสนุกเนี่ยคงระดับเดียวกับพันได้นั่นแหละนะ
โอ้ย
โดย
งานชิซุกะถ้าไปบ้านโนบิตะแล้วเกิดเบื่อก็กลับมาเล่นบ้านฉันนะคิดว่าเธอคงต้องเบื่อแน่ๆเลยล่ะ
อ๋อไม่หรอกฉันว่าชิซุกะไม่น่าจะกลับมาบ้านนายอีกแล้วด้วยละ
นี่
นี่มันมีอะไรเหรอถึงสนุกขนาดนั้น
เข้ามาในบ้านแล้วลุ้นเอาเองดีกว่านะ
ยินดีต้อนรับครับ
อะไรอ่ะ
ตรงไหนเหรอที่ว่าสนุกอะ
นึกว่าจะเล่นเพลงสนุกสนุกแต่ทำไมไม่เล่นนะแปลกจัง ไฟดับไปแล้ว
โนบิตะ ไม่เห็นหนุกเลยสักนิดเดียวฉันกลับดีกว่า อ๋อนี่แปลกจังเลย มันทำไมอะ
มีอะไรเหรอ
เปิดประตูไม่ได้อะ
อ่ะงั้นฉันขอลองหน่อย เฮ้ยจริงด้วยมันแปลกนะเนี่ย
เชิญเข้ามาก่อนสิครับ
อ๋อ
รีบๆเข้ามาได้แล้วครั
ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
บ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนี่ฉันรู้สึกว่าเหมือนกำลังมีใครมองเราอยู่อย่างนั้นเลยอะนะ
เฮ้ยทำไมบ้านมืดเนี่ย ไม่มีใครมองหรอก
รอด้วยสิโนบิตะรอด้วย
โอ้ยโอ้ยกลัวแทบตายอ่ะ
นี่เราต้องอยู่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันน่ะ
เฮ้ยจริงสิถ้าเปลี่ยนเพลทที่วางลงไปเมื่อกี้นี่
โนบิตะเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ยฮะ เอ้ย
ชิซุกะ
โนบิตะฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
ถ้าจะกลับเชิญทางนี้ครับ
ชิซุกะนี่ก่อนสิ เฮ้ย เปิดไม่ออกอ่ะ ชิซุกะ ชิซุกะ
ปล่อยนะ
ชิซุกะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะบอกให้ปล่อยบอกให้ปล่อยไงเล่าเจ้าเอ้ย ช่วยด้วยไม่เอาแล้ว
กลับมาแล้ว เป็นไงฮะ สนุกสมใจไหมฮะ อะไรอ่ะ
ไม่สนุกเลยสักนิดเดียวชิซุกะโกรธหนีกลับบ้านไปแล้วด้วยอ่ะ
เหรอ อ้าวเฮ้ยเออฮะ เอ๊ะ นี่เพลทบ้านสยองขวัญที่เอาไว้ไล่แขกไม่พึงประสงค์นี่อ้าวเอาเขาเขียนบอกเอาไว้ตรงนี้ไง
ก็เห็นมันสีชมพูก็เลยคิดว่าน่าจะสนุกไงอ่ะ
ถ้าจะเอาเพลทสนุกสนุกแบบอื่นๆก็ นี่ไง
พูดจริงเหรอ
คราวนี้รับรองไม่มีปัญหาแน่เธอจะสนุกจนเผลอหัวเราะออกมาเลยล่ะ
ใช่เชิญเลยชิซุกะ
จ้า
ขอต้อนรับสู่บ้านเหมือนกับสวนสนุกครับ
สวนสนุกเหรอ
น่าสนุกใช่ไหมล่ะ
เชิญสวมรองเท้าแตะกับจับเราก็ให้แน่นๆ
อ๋อ เอ้ย เอ้ย สนุกจังเลย
น่ากลัว
ฮ่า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 
โนบิตะโดราเอมอนวิวข้างทางสวยมากๆเลยนะดูสิดูสิ
เออฮะเออ
สนุกจัง
ใช่ใช่ใช่ถูกดีพวกฉันชอบจังเลย
ไม่กล้าดู
เอาไว้ไว้ โดราเอมอนตอนโรคกลัวสามเหลี่ยมสี่ วงกลม
คงจะเป็นฟ้าผ่าละมั้ง ส่วนฉันน่ะก็มีแต่ผีเท่านั้นแหละ
ของฉันน่ะแมงมุมสยองสุดๆเลย ฉันกลัวคำทำนายของเนโกโทราดามุสที่ว่าโลกจะล่มสลายน่ะ
เย้แกนี่มันกลัวอะไรไร้สาระชะมัดใน
นั่นสินั่นสิ
ท่อ มีแต่ฉันสินะที่ไม่กลัวสิ่งใดเลย
อย่ามาโกหกเลยนายน่ะกลัวแม่ของนายยังไงเล่า
เฮ้ยแม่ฉันไปต่างจังหวัดแปลว่าตอนนี้ฉันไม่มีสิ่งที่กลัวเหลืออยู่เลย
นี่ ฮะ แบบนั้นน่ะมันแถแล้วนะ
โนบิตะ แต่ว่าตัวเองอะกลัวอะไรบ้างบอกไปหมด
เฮ้ยฉันไม่มีอะไรที่ทำให้กลัวหรอก
นายก็แค่กลัวหลายอย่างจะไม่รู้ว่ากลัวอะไรมากที่สุดกว่าละมั้ง
เฮ้ยได้งั้นต้องลองทดสอบดูหน่อยแล้วออกนี
น่ี่น่าสนุก
ทุกคนไปเอาของที่คิดว่าโนบิตะน่าจะกลัวมาคนละอย่างซิแล้ว
เอาเลย
นี่
เอ๊ดีละดีละไปเลยไปเลย
ดีละไป
ไม่เข้าท่าเลยโนบิตะจ้าเรากลับกันเถอะเนาะ
โนบิตะ คิดจะหนีเหรอกล้า
เปล่าซะหน่อยชิซุกะเธอกลับไปก่อนแล้วกันนะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรแล้วนะ
งั้นเหรองั้นไปก่อนนะ
bye bye จ้า
เอาล่ะการแข่งขันทำให้โนบิตะกลัวเริ่มได้
จะมาแบบไหนก็มาเลย
เอาแล้วนะ
นี่อย่าเพิ่งรีบโชว์ละรอจังหวะแล้วโยนใส่หน้าเลยให้ตกใจ
โอเค อะตัวบุ้ง 5 เซนติเมตร
ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่นะ คนต่อไป
โนบิตาฮ่าฮ่าฮ่า
15 เซนติเมตร
เฮ้ยใช้ได้เนี่ย
ต่อไปตาฉันนะ เฮ้นี่ไง
ไอ้สุดยอดเลยฮะ30 เซนแน่
ไชโยฉันได้ที่หนึ่งจะได้ที่หนึ่ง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 
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยจะหนีไปไหน
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง1 เมตรแล้ว
สุดยอด
สรุปว่าที่โนบิตะกลัวที่สุดก็คือใจแอนนั่นเอง
เฮ้ยทำไมฉันได้ร้ายกาจแบบนี้เล่าบังอาจมาแกล้งคนที่อ่อนแอขี้แยขี้ขลาดแล้วก็ไร้ความอดทนอย่างโนบิตะได้ยังไงเล่า
ที่พูดน่ะมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
เฮ้ย อภัยให้ไม่ได้แล้ว กล่องสะเทือนขวัญ ในกล่องนี้นะอัดแน่นไปด้วยสิ่งน่ากลัวหลากหลายแบบเลยเอาไปทำให้ผู้นั้นตกใจกันเลย
โอเค
น้อยเจ้าใจแอนเอ๋ยไหนอยู่ไหน
อยู่นั่นไง
อ้าวเหรอ
ใครดูเถอะจะทำให้ตกใจจนกระเด้งเกิน1 เมตรเลย
เอาละ จะ อะไรอ้าวโถ่นายกลัวซะเองแล้วจะได้ยังไงเล่าก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นของปลอมน่ะ เอาแล้วนะนี่แหละ
นี่ อ่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยอย่างนี้ยังไม่สะดุ้งอีกเลยเหรอเนี่ยฮะดีละเอาอันนี้แล้วเป็นไงลองดูนี่
อะไร
ไม่ได้ผลเลยอ่ะถ้างั้นก็ลองโยนไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ขอฉันโยนด้วย
ปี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  ฮ่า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 
โนบิโยนไป
เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆนี่ไป
โอ้ยทำไมถึงไม่กลัว
ใจแอนนะคงไม่มีสิ่งที่กลัวจริงๆนั่นแหละนะ นายตัดใจซะเถอะ
ไม่นะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษขอโทษนะครับขอโทษครับ
เฮ้ยเจ้าพวกนั้นเองเหรอคิดจะหาเรื่องทำให้ฉันกลัวสิท่าเดี๋ยวเอ้ย
ไงใจแอน
เอ้าซิเนโอ
นี่ฉันว่าเลิกแค่นี้เถอะ
ไม่เลิกไม่เด็ดขาด
นี่ใจแอน ใจแอนไม่มีสิ่งที่กลัวเลยจริงๆเงินเหรอฮะ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างสองอย่างมีใช่ไหมล่ะว่าไงอ่ะ
ที่จริงมันก็มีนั่นแหละนะสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันกลัวได้อะเฮ้ยแค่นึกถึงเฉยๆก็ขนลุกสู้ขึ้นมาแล้วว่ะ
แล้วมันคืออะไรเหรอสิ่งที่ทำให้ใจแอนกลัวอ่ะ
มันคือ
นะบอกหน่อยเถอะนะรับรองฉันจะเก็บไว้เป็นความลับ
แล้วนายห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะ
ไม่บอกหรอกไม่บอกตกลงมันคืออะไรเหรอฮะ
สิ่งที่ฉันกลัวก็คือ แป้งทอดอ่ะ
เอ๊ะ
แป้งทอดเหรอ
ทอดเหรอ
ขนมแป้งทอดเหรอขนมแป้งทอดเนี่ยนะ
เอ้ย เอ้ยอย่าพูดออกมาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันแค่ได้ยินชื่อมันฉันก็หนาวสั่นสะท้านไปทั้งตัวแล้วเนี่ยโอ้ยจะช็อก
ไหวหรือเปล่าแอนไปพักที่สวนหย่อมตรงโน้นก่อนดีกว่ามะปะ
เอ้ย น่ากลัวจริงๆอย่าพูดถึงอีกนะ
ฮะได้ยินหรือเปล่าใจแอนบอกว่ากลัวขนมแป้งทอดน่ะ
แต่ว่าแป้งทอดมัน
สงสัยตอนเด็กๆก็คงจะ หรือไม่ก็ แบบนี้นะฉันว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย
จะจริงเหรอ
นี่เอาขนมแป้งทอดออกมาสิ
เอ้ยฮะ
ก็เมื่อกี้ซื้อมาไม่ใช่เหรอขอยืมหน่อยนะ
แต่มันเป็นของว่างของฉันฉันชอบอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกแค่ยืมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คืนให้แล้ว
งั้นก็
เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็แบบยังไม่หายกลัวเลยนะ
อ๋อ
ใจแอน
นะ
อะ
โจ๋ยโนบิตะเหรอทำไมอ่ะ
ขอ1 เมตรนะกระเด้งสูงๆเลย
ฮะ อะแป้งทอดเหรอ ขอบใจมากนะไง
ใจ เอ้ย
อ๋อนี่ไงคนละอันห
Thank you นะ
เอ้า
ยอมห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 ยอมอร่อยจังเลย
อร่อยมากเลย
หยอมหยอม
จะอ้าย
ไงเป็นอย่างนี้อ่ะ
ขนมแป้งทอดของฉัน
นี่ไม่คิดเลยว่าพวกนายจะติดกับง่ายๆแบบนี้
แน่ นั่นสินะสมก็เป็นโนบิตะแล้วล่ะ
หมดเลยหมดเลยอดเลย
อ่ะอิ่มแล้วไปก่อนนะ
คราวหน้าขอเป็นน้ำชาอุ่นๆด้วยนะ
อ๋อ เราไม่มีทางทำให้ใจแอนกลัวได้จริงๆด้วย
ไม่หรอก งานนี้เนี่ยฉันไม่ยอมเด็ดขาดเลยยังไงก็ต้องหาทางทำให้เขากลัวให้ได้เลย
แต่ว่าใจแอนน่ะเขาไม่กลัวอะไรเลยนะ
อ๋อ
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยฉันที
นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง
อ่า
คุณลุง
คุณลุง
ฮะ
จับผมไว้นะครับจับไว้
แหม
ลงมาละลงมา
โอ้ยกลัวแทบแย่
ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมครับ
ขอบใจมากเลยนะฉันขึ้นไปซ่อมหลังคาแต่ดันเกิดกลัวความสูงขึ้นมา
อ้าว
จิตใจหายแวบ
ท่าทางคุณลุงไม่น่าขี้กลัวเลยอะเนาะ
เขาเรียกว่าโรคกลัวความสูงอะดิ
คืออะไรเหรอ
ก็ หมายถึงคนที่หวาดกลัวการที่อยู่บนที่สูงๆไงเล่าการที่ไม่ชอบที่แคบๆก็คือว่าเป็นโรคกลัวความแคบ นอกจากนั้นนะบางคนก็กลัวที่กว้างๆบางคนก็กลัวที่มืดๆโรคกลัวพวกนี้มันมีหลายแบบเลยล่ะ
เหรอ
จริงสิทำให้ใจแอนเป็นโรคกลัวอะไรสักอย่างก็ได้นี่นะ
ทำไงอะ
คือ ตราปั๊มสร้างความกลัว
มันจะทำให้หมอนั่นกลัวความสูงเหรอ
อ๋อง่ายกว่านั้นอีกนะตัวอย่างนะ วาดสี่เหลี่ยมลงไปตรงนี้เลย ลองดูนี่
หน้ากากสิง
มาได้จังหวะพอดี
หน้ากากสิงคนกล้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮะ
แปะเลย
อุ้ยนั่นหนังสือนี่มันเป็นสี่เหลี่ยม
เขาจะกลัวทุกอย่างที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมไง
อาฮ่าฮ่าหนีเข้าบ้านอ้ายประตูก็เป็นสี่เหลี่ยม
มีพัสดุมาส่งครับ
อ้าฮ่ากล่องก็เป็นสี่เหลี่ยมเข้าบ้านประตูก็สี่เหลี่ยมกล่องก็สี่เหลี่ยมประตูก็สี่เหลี่ยมฮ่า
ได้ผลได้เยี่ยมเลยนะ จะทำให้ใจแอนเป็นโรคกลัวอะไรดีนะ เอาละเอาสามเหลี่ยมดีกว่า อยู่ไหนนะเจ้าใจแอน
ไงจะ1 เมตร อันเอ้ย
โนบิตะเอ้ย
สามเหลี่ยมนะกลัว
เอ้ยเร็วเอ้ย
แค่ไม่มองสามเหลี่ยมก็หมดเรื่อง
โนบิตะ
ชิซุกะ รูปทรงสามเหลี่ยมบนตัวชิซุกะไม่มีนี่นะ
โนบิตะโนบิตะเดี๋ยว โนบิตะ
เฮ้
โนบิตะ
กลัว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 
โถ่เอ้ย แค่ลบออกมันก็หายแล้วนี่นะ
เหรอ กลัวแทบตายเลยอะ แต่ไม่ว่าจะยังไงฉันก็ต้องทำให้ใจแอนน่ะกลัวให้ได้เลย
เหรออ่ะนั่นไงนั่นไงใจแอน
คราวนี้แหละรับรองไม่พลาดแน่ ให้ใจแอนเป็นโรคกลัววงกลมละกัน เฮ้ยคอยดูเถอะ
ต้องแก้แค้นเรื่องแป้งทอด ตามไปตามไปตามไปเร็วไปที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมาแย่ เฮ้ยอะ กึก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 ไอ้นี่มันเป็น บอกกอมว่ะ เย
อาจจะปุ๊บรับเลย้ เย้
ล้อก็เป็นวงกลมตีกันแล้วว้า อะเฮ้ยนั่นมัน ลูกบอลได้วงกลม กุละจ้ากุละจ้าอ่ะลูกโป่งเอ้ยวงกลมทั้งนั้นเลย
อะไรอ่ะ
เย้ยกลัวกลัว
นี่ก็เป็นอะไรอ่ะ
กลัว ช่วยด้วย
วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยเนอะ
แล้วใจแอนหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
ทำให้เขากลัวมากกว่านี้เหอะ
ต้องไปรวบรวมของทรงกลมมาอีกแล้ว
เป็นฝีมือของพวกแกจริงๆงั้นสินะ
จะเอ้ยคือ
ฉันก็นึกอยู่แล้วเชียวว่าทำไมมันมีอะไรแปลกๆไปได้เลย
จ้า จ้า
พวกแก บังอาจเหลือเกินนะที่ทำฉันได้อ่ะ
เอ้ย แอนครับแอนเอ้ย
เตรียมใจให้ดีโดน จะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยวงกลมอีกแล้ว ยายช่วยด้วยจะวงกลมช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เปิดแนบเลย วิ่งไปแล้ว
โชคดีนะที่นายหน้ากลมน่ะ
โชคดีนะที่นายใส่แว่นกลมด้วย